กดเลยครับ
สอง
กดสองและสามเปลี่ยน สามเปลี่ยนเลยสามตัวเดียวสามแล้วก็เปลี่ยนเป็นสอง
สอง
แล้วก็สาม
สาม
แล้วก็สอง
สอง
สาม
สาม
สามต้องกดนิ้วเดียวห้ามกดนิ้วนี้สาม
สาม
เอาอีกทีนึงครับสองสอง
สอง
สองแล้วก็สามสามตัวนี้
สอง สาม สาม
สอง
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 สาม
สาม
สอง
สอง
แล้วก็สาม
สาม
รอบสุดท้ายครับสอง
สอง
สองอยู่นี่สองอยู่นี่รอบเดียว
สอง
สาม
สาม
สามอยู่นี่
สาม
แล้วก็สอง
สอง
สาม
สาม
สอง สอง
สาม
แล้วก็สาม
สาม
อยู่นี่อ่าเก่งมากตบมือได้
สาม